จอกบอกเจ๋งกระจอกบอกเจ๋ง
แซดแปดร้อยมันเก่าโพด แต่ว่าไอ้คาวามีปัญหาเรื่องเดียวล่ะ เรื่องผ้าเบรก
อีหยังปั๊มน้
เรื่องผ้าเบรก
ำบ่เป็นหยังดอก
จำมันแซดพันได้บ่
ปั๊มสิ
เฮ้ยจานบาสจานบาสแผนซัวบ่
สวัสดีครับ
เจ้าเห็นวงบ่
อิหยังเกาะ
แผนซัวบ่
ไสบ่ดูวงหน่อย
ฟา ฟาร์มเราดักแม่งบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs>
คอนเทนเนอร์โตหลายอยู่แล้วล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮาเฮาเฮาลงนี่แล้วเฮาดักบ่
ดักแม่งเลย
เฮาลงนี่แล้วเฮาดักแล้ว
สวัสดีครับคนหล่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่บ่บ่สนาม
อุ้ย
สวัสดีครับ
บินเลยสนามบิน
ตัวนาย
สวัสดีครับ
ออกสนามบิน
เยอะจัง
คนหล่อ
ชัวร์กว่า
เลย
กินน้ำหน่อยไหมคะ
มันสิฮอดบ่ล่ะมันมันสิฮอดทันเขาบ่ล่ะ
เซ็ง ฮอด
เอาได้ไปละกู
แม่งหาที่หนึ่งแปด
กูว่าบ่คือนะไปเข้าโรงบาลพู้นนะ
เอาคันบ่คือก็ออกเอารถตัวเนาะแม่น
ได้ได้เข้าเข้าโรงบาล
คันบ่คือแล่นตัดออกเอารถเลยดักสะพานเส้นเส้นเนี่ยเส้นทางออกไปฟาร์มเนี่ยมันยังได้ซุมคอนเทนเนอร์นำ
แม่นแม่นอีดักบ่เนาะกูเนาะตาเนี่ยนะได้ปืนจานกูจะเลิศประเสริฐศรีมากเลย
คันดักก็ต้องใช้ปืนกลเท่านั้น
มีโฮมบ่ มีโฮมบ่เป็นไปบ่ได้นะคันบ่มีอะ
บ่เห็นว่ะบ่เห็นหรอโอ้มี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 อยู่เทิงสะพานอยู่เทิงสะพาน
เหี้ยอีกแล้วอีกแล้วโอ้โหกูได้มาหยังเนี่ยค่าเก้าแปดไอ้เหี้ย
สะพานเด้อ
โอ้จานวัดคือว่ะบ่มีเหี้ยหยังเลยไปละกูได้แต่กอสองไปรถเลยเด้อ
ได้เดี๋ยวมึงได้กว่าสองกูบ่ได้แล้วกว่าสองหมวกกูก็บ่ได้
รถอยู่ไสวะกูนั่นไงนั่นไงต่อกูแล้ว
มันเห็นมึงติ
เออมีมีมีมอไซค์ซาเล้งระวังระวังระวังเดี๋ยวผมไปเอารถเจ้ารีไว้
มันขี้เมียนแท้ล่ะ เออหมอลำขึ้นฮ้านแล้ว
จันบัดจันบัด ขึ้นรถเพื่อชีวิต มาแม่มาแม่
เส
ฟาร์มบ้านแถวนี้ก่อนเนาะ
แม่น
เอาเลยเอาเลย เขาหาแต่ปืนโหดๆเลยแล้ว กระสุนหลายๆ โอ้โหไอ้เหี้ย ขอบคุณ คูณแปด
มึงได้อิหยัง
ได้คูณแปด
โอ้
กับค่าเก้าแปด กูต้องยิงหัวเท่านั้น
ดีแล้ว
อูซี่ รัด เอ็ม โฟร์ เอาบ่
เอาแล้วเนาะ
มาเอา เอ็ม โฟร์
I got supplies.
เอ็ม โฟร์ สั้นสอง ผมมีใส่แมงอูซี่เนี่ย พร้อมแล้ว พร้อมบ่พร้อมบ่
เดี๋ยวหมู่บหมู่บ้านทางไหนหมู่บ้านหนึ่งก่อน
ไปไปขับไป
แมงวงแดงน้ำกูพวก
ไปเลย เออได้รถสมพอดีละ
วงบีบเข้าสนามบินซะเนาะเนาะ
จันบัดจันบัดอักอักอัก
นั่นนั่นเก็บเสียง เอส อาร์
โอเคอัก
I got supplies.
ไปใส่อักเด้อสันน่ะ
ใส่เลย นาดัดบักกี้มาวะ
โอเคได้ยินละ
Help!
อุ้ยเหี้ยจันบัด บ่ตาย มันขึ้นมาเอากูแล้ว
กูนี่ขึ้นมาเอามึงอ่ะ
โอ้ แม่งน่ะเอาไปเอาทิมไปทุกเก็บเสียง เอ อาร์ น่ะแม่งนะ
ที่มาหา
บ่เอาดอกเหี้ยแม่งยิงบ่ถือ เอาไทย เอ็ม โฟร์ ไป เอาวะ
ไอ้โฟเอาแล้วเนาะ
อยู่กับผมเนี่ย เอายังไม่ให้เขา ไปไทย
เอาละ
โอเคได้เราเก็บเสียงอ่ะ เฮ้ยเสียง มึงเจอกูเปียงกระสุน เอ เค ปะ คูณสองก็เอา วงบีบไหม วงแมงยังอยู่วะ จันบัดจันบัดขาเก้าแปด
แม่นวงยังอยู่ บ่บ่เล่น
ปืนจานแม่งบ่มี
บ่มีสโคป
น้ำบักจับ
อยู่ไส
เก็บไปแล้ว
โอเคนึกว่ากระเป๋าบ่พอใส่ซะเนาะ อ่ะมันแม่นจั่งใดนะเดี๋ยวนี้คือหลายแท้
จันบัด บ้านสองสั้น
มีตัวติ
มีมีมี วิกเตอร์วะ
ทาง เอ็ม โฟร์
ฟาร์มบ้านใหม่ได้เลย แต่ฟาร์มบ้านเขียวติดน้ำหรอปะ
ไป เอาไปขึ้นภูมินะครับพร้อม
ขี่รถไปครับ
ไปเก็บเอาเงินก่อน
มาอนาถาแต่ว่าตานี่ไหม
โอ้ยเก็บเสียง เอ ไอ อีกแล้ว
รอวงสองนี่แหละ ดักบ่รู้ละบักใดมาบักนั้นล่ะซวยอะ
อืม
แม่นบ่บุ
แต่ไผช่วยบุติ
ไผซวยบ่รู้
นัด มีตัวฟาร์มไปแล้ววะเปิดเบิดทุกหลังเลย
แม่น
มีฟาร์มไปแล้วนัด
เพื่อระวังตัวไว้
แม่งเกลี้ยงเลยวะ
ไปเชี่ยเกลี้ยงเลยอะ
มันคือเอาไปคักไปแน่เด้
วันไปดักสะพานวะ เชี่ยบ่เหลือหยังเลย
อีขี้อีเด้อ
เฮ้ยเหลือกระสุนเขียวอยู่ สกา สะพานมีตัวบ่ ต้องส่องหา
เจอแต่กระสุนเขียว คนเดียว
กระสุนส้มแม่งก็บ่เหลือ
มันเปิดมันเปิดเอาเบิดทุกหลังอีหลีนี่ บ่ยั้งหยังเลยนี่
ผมกำลังส่องสะพาน
ลองดู
สะพานบ่มีไผ อืม เอ เค วะ
ไปไปไปขึ้น ขึ้นสะพานรอมันรถ
วงอยู่ใดอะ ดักเลยติ
ดักเลย
ดักฝั่งใดล่ะเขาเนี่ย
เอี่ยวซุ้มสนามบินหรือเอี่ยวคอนเทนเนอร์นำ
หรือจะไปฝั่งฝั่งพุ่น
ไปถ้าซั่น
ฝั่งพุ่นน่ะฝั่ง
คอนเทนเนอร์นะมึงเด้อ
ฝั่งนี้มันมีหอคอยวะ
อืม อืม
เบิ่งในบ้านนี่จักหน่อยก่อนบ่ล่ะ
บ่บ่บ่ไปเลย เดี๋ยวนี้บ่ทันเขา ซุ้มคอนเทนเนอร์มันออกก่อนนะ
เบิ่งวงให้ผมเด้อว่าบีบไปใด
วงบีบไปเฟยรีไพ่วะ
ซั้งซั้นต้องไปดักฝั่งพุ่นเด้น่ะ แม่นบ่ หรือเจ้าสิดักหม้องนี้
แม่น
บ่คือบ่หม้องนี้มันอยู่นอกวงอะ
ดักบ่ทันดอกมันอยู่นอกวงบ่คือ กลับขึ้นไปดักข้างบนไหม
เห็นบ่ต่อหน้าต่อหน้า
อยู่เส
เหี้ยโอ้โหเหี้ยจำได้เหี้ย
นัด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 กูว่าแล้ว
โอ้โห
เต็มที่เลยมึง พลาดเลยไหล
มันเบิร์นยางใส่กู บ่สมปรารถนาเลยตาเนี่ย โอ้โหมันเบิร์นเอาเบิร์นเอาเด้อล่ะ